สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกบัวบกนะคะ ไว้รับประทานกันที่บ้านค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ที่จะปลูกเนี่ยคือเราต้องเลือกกระถางให้เหมาะกับผักต้นไม้ที่เราจะปลูกด้วยนะคะ อย่างเราจะปลูกบัวบกใช่ไหมคะ เขาค่อนข้างจะมี เถาเลื้อยนะคะ กระจายได้นะคะ แพร่กระจายได้ เราก็ควรจะเลือกกระถางที่มีลักษณะบานนะคะ ไม่ใช่ว่าทรงสูงและปากเล็กนะคะ เลือกค่อนข้างจะมีลักษณะบานแบบนี้นะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลย ใส่หินนะคะ เข้าไปรองก้นก่อนสักประมาณสองนิ้วนะคะ ความสูงเพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำนะคะ และต่อจากนั้นเราก็จะใส่ดินลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ดินลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ปุ๋ยหมักค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักลงไป นะคะ ปุ๋ยหมัก ก็ ใส่ลงไปก่อน แล้วเราก็จะเอาดินนะคะ กลบอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ แล้วก็เทดินลงไป ค่ะ ให้เหลือขอบไว้นะคะ ให้เหลือขอบไว้ ก็ให้เหลือขอบไว้สักประมาณ สองสาม นิ้วนะคะ เวลาเรารดน้ำแล้วดินเขาจะได้ไม่ไหลออกนะคะ ต่อไปก็จะเจาะนะคะ ทำเป็นรูแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ นี่นะคะ นี่คือ บัวบก อันนี้จริงๆกอเขาใหญ่ไปนะคะ เราสามารถแบ่งปลูกได้ถึงสามกระถางเลยนะคะ แต่ว่าแหม่มมีพื้นที่จำกัดนะคะ ไม่มีกระถาง ก็เลยจะปลูกกอใหญ่หน่อย เนี่ยค่ะ ความจริง แค่นี้ค่ะ กอนึงก็พอละ เดี๋ยวเขาจะมีไหลใช่ไหมคะ เขาก็จะเลื้อยเลื้อยเลื้อยของเขาไปเองนะคะ แต่นี่แหม่มไม่มี แล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะแบ่งเป็น เป็นสองกระถางเอาอะนะคะ ก็เลยก็อันนี้ก็กอใหญ่หน่อย แล้วแหม่มจะลงกระถางแล้วก็ ดูเขาพอให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วแหม่มก็จะเล็มใบแก่เลยนะคะ เล็มใบแก่ออก เอาไปทำน้ำใบบัวบกเลยนะคะ ให้เขาแตกใหม่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกลบดิน บัวบกชอบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ เขาชอบน้ำแต่ว่าต้องระบายน้ำให้ดีด้วยนะคะ อืม แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดูว่าตรงนี้เขามีรากใช่ไหมคะ ก็จับ จับให้รากเขา กบรากเขาหน่อย เขาจะได้ ไหลเขาจะได้กระจายเร็วๆ เนี่ยค่ะ นะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ ค่ะ ก็จะรดน้ำ เห็นไหมคะ พอเราใส่หินนะ พอรดน้ำไปปุ๊บ น้ำก็จะแห้งเลย เห็นไหมคะ เขาก็จะระบายดี เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีปลูกบัวบกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูอีกกระถางหนึ่งที่แหม่มปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้กอเล็กๆนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะกระจายเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ วิธีทำไม่ยากเนาะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ